สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาถ่ายเองเลยนะ พอดีเจ้าของช่องเขาไม่อยากทำครับ ไม่ใช่ไม่อยากเขาทำไม่เป็นนะครับ ในเรื่องการถ่ายคลิปการพูดนะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะยึดช่องเขาแล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ปกติก็ไม่ค่อยออกหน้ากล้องนะ ถ้าออกหน้ากล้องมันจะพูดไม่เป็นนะครับ จะไปไม่ถูก ก็จะพยายามทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะ จะเป็นคลิปที่พาไปเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็พาทำนั่นทำนี่นะ พอดีช่องเงียบมาหลายวันแล้วครับ หลายเดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสานต่อนะ ปกติก็ผมทำช่องตัวเอง2ช่องนะครับ ช่องขายรถมือสอง มี3ช่องนะครับ นี่เลย เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนี่เลย นี่ครับ3ช่องที่ผมรับผิดชอบนะ ช่องนี้เปิดใหม่ว่าจะให้แฟนทำแต่เขาก็ทำไม่เป็นนะครับ ถ่ายไม่เป็นพูดไม่เป็น คลิปนี้เราก็เลยยึดช่องเลย เดี๋ยวทำเองเลยครับ ที่บ้านก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ นี่เลย ประกอบการนะครับ รถเกี่ยวข้าวทำเองเลยครับ คันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะ แต่ว่าเป็นมือสองครับ เดี๋ยวก่อนลงงานก็จะต้องเช็คนะครับ เช็คชุดใหญ่เลย อันนี้ความชอบเลยครับ รถเกี่ยว ชอบมาตั้งแต่เด็กๆนะ ความฝันตั้งแต่เด็กเลย ตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านครับ นี่นะ สร้างบ้านตัวเองครับ ในพื้นที่เล็กๆ เดี๋ยวจะพาดูนะครับ หาด้วยน้ำพักน้ำแรงครับ ที่ดินก็ที่แม่ครับ ซื้อเสาซื้อเหล็กมาทำบ้านเลยครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะ พื้นที่ใช้สอยก็ออกแบบเองเลยครับ เพราะว่าบ้านเราอันนี้ก็ถนนแล้วนะ พื้นที่ไม่เยอะครับ พื้นที่นิดเดียว อันนี้คือข้างหลังตัวบ้าน ที่เห็นก่อตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เพิ่มมานะครับ เพื่อจะทำเป็นครัวนี่ครับ ส่วนครัว ก็จะมีประตูออกหลังบ้านตรงนี้ มีรั้วครับทำรั้วพร้อมเลย ดูรั้วติดกับครัวเลยครับ เดินไม่ได้นั่นเนี่ย ก็พื้นที่เราจำกัดครับ ฝั่งโน้นก็เดินได้นะ รั้วแล้วก็ขอบทางเดินบ้าน แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำจะมี2ห้องนะ ฝั่งโน้นห้องหนึ่งครับ เอาไว้เข้ามาจากห้องนอน เป็นห้องน้ำส่วนตัว เดี๋ยวมาดูไปจากข้างหน้าดีกว่านะครับ จะได้ไม่งงนะ อันนี้ก็คือถนนครับ อันนี้ก็บ้านของเรา อันนี้ยังไม่เสร็จนะ จะมีโรงรถอีกโรงหนึ่ง เดี๋ยวจะทำโรงรถต่อมา อีกประมาณ 3 เมตร อันนี้ก็ทำตัวบ้านไปก่อน ตัวบ้านก็ได้ประมาณนี้ครับ กว้าง 2 ล็อกนะ ล็อกละ3 เมตร 50 แล้วก็มีระเบียงข้างหน้าบ้าน ระเบียงก็ติดรั้วเลยครับ นี่นะ อันนี้รั้วหน้าบ้านครับ พื้นที่เราจำกัดนะ เสาระเบียง เสารั้ว แล้วก็เทพื้นติดกันเลยครับ ส่วนนี้จะทำเป็นบันไดนะครับ บันได 3 ขั้น กินเนื้อที่ระเบียงเข้าไปนิดนึงนะครับ ประมาณ 60 เซนหนักมาจาก เสาบ้านนะครับ 30 เป็นขั้นแรก ก็บันได 3 ขั้นนะขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงยาวเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 2 ล็อก ตรงนี้จะเป็นประตูใหญ่ครับ ประตูช่องนี้ พอเข้ามาข้างในบ้านนะ ก็จะเป็นโล่ง นี่ครับ อันนี้ก็อนาคตก็จะทำเป็นห้องนอนนะครับ เพื่อให้โล่งนะ เทคานไว้แล้วครับ จะทำเป็นห้องนอนก็กอเลยนะครับ กอปิดก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เผื่ออนาคตนะ ตอนนี้ก็ปล่อยโล่งไว้ก่อน ทำแค่ 2 ห้องไปก่อนนะครับ เดินเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเดินทะลุไปหาครัวนะ เราจะเว้นจากเสามา 90 ครับ ตัวห้องก็จะยื่นออกนอกบ้านอีก 80 นี่ครับ ยื่นออกนะ 80 พอเข้ามาก็จะเป็น ห้องนอนครับ อันนี้ห้องหนึ่ง ห้องนอนที่หนึ่งก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวครับห้องนี้ นี่นะ ทะลุมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำภายในห้องนอนส่วนตัวครับ ตรงนี้เราก็ยื่นออกนะ จากเสายื่นไป 80 เหมือนกันครับ จากเสายื่นไป 80 ก็จะได้พื้นที่ เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะ ก็ถือว่าได้พื้นที่เพิ่มขึ้นอีกหน่อย เอาไว้วางตู้เสื้อผ้าพวกโต๊ะเครื่องแป้งนะ ให้ภริยา นี่ครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเตียงนอนนะครับ มุมนี้เลย ห้องน้ำ ฝั่งนี้ก็ ประมาณ3เมตร40คูณ3เมตร50นะครับ ห้องนี้ เพราะว่าตรงนี้เรา เว้น 90 นะครับ แต่ว่าเราไปเพิ่มฝั่งโน้น 80 ยื่นจากเสาไป 80 นะ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะ นี่ครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ทะลุออกมาข้างหลังก็จะเป็นส่วนของครัวครับ ตัวนี้ครัว ประมาณ2.50 เมตรนะจากเสามาครับ ก็ดูเล็กๆนะก็เลยจะต่อเพิ่มไปอีกครับนี่นะ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง ก่ออิฐนะเพื่อจะถมดินครับแล้วก็เทพื้นให้เสมอจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นในส่วนของครัว ตรงนี้ก็จะมีประตู ตรงนี้ก่อปิดเสร็จทำประตูเปิด ฝั่งนี้ก็ห้องน้ำครับอีกห้องหนึ่ง เนี่ยเข้าทางครัวครับ เดี๋ยวดูรอบๆครับฝั่งนี้ก็ มีรั้วครับ ที่ของเราก็สุดแค่นี้นะ ข้างหน้าก็ติดถนนเลยข้างหลังก็ มีพื้นที่อีกหน่อยครับทำเป็นรั้วปิดเลยครับ เนื่องด้วยพื้นที่เราจำกัด เว้นไว้เดิน อันนี้คือช่วงที่เรา ขยายออกมาครับ80 เซนก็ยังพอมีพื้นที่ ไว้เดินรอบบ้านได้นะครับ นี่นะส่วนที่เรายื่นออกมา ถังเซตก็ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ถังบำบัดแล้วก็จะมีถังพักน้ำด้วย อันนี้พื้นที่นะ มาถึงสวนหน้าบ้าน ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็จะเอาไว้ทำระเบียงนั่งยาวเลย ฝั่งตัวนี้เราก็จะทำเป็นชิงช้านะหาชิงช้ามาวางครับ ช่องข้างหน้าตรงนี้ก็จะใส่กระจกนะ เนี่ยกระจกยาว3 บาน ก็อันนี้แฟนเขาชอบนะ เขาอยากได้ก็ ทำไว้ให้เขานะครับ ช่องนี้จะใส่เป็นชิงช้านะ อันนี้ก็ทำมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ก็ ทำเรื่อยๆนะทำเองบ้างจ้างบ้าง ยังไม่ถึงไหนเลยครับนะเหลือหลายอย่างเลย ตัวไม้เชื้อราข้างบนก็ยังไม่ได้แปะนะครับ หน้าต่างประตูก็ยังไม่มีนะครับ งานก่อก็ยังไม่เสร็จดีครับก่อเสร็จก็ต้องฉาบนะ ฉาบ ประตูหน้าต่างก็ยังไม่มี ปูกระเบื้องครับ โอ้เหลือเยอะอยู่ครับเหลือหลายอย่างอยู่ ก็ งบเราก็ไปเรื่อยๆครับ เราไม่มีเงินที่จะมาลงทุนแบบ ทีเดียวจบนะ เราก็ต้องอาศัยหาเงินแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าคืบหน้าก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับบ้านของเรา ก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ